อ่าสวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะเอาวันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่ๆวันนี้แม่บ้านนะคะพี่ขาพบกันเช่นเคยกับ อี พี แบ่งปันยามเย็นของเรานะคะพี่สามร้อยบาทนะคะพี่ขาหนึ่งองค์สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่นะอ่ะฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะอ่ะสำหรับช่องทางในการติดต่อค่ะพี่ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้าค่ะมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะคะสนใจนะคะพี่สามารถเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์แอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะสะดวกเป็นปลายทางโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้ได้เลยจ้ะเดี๋ยวแม่บ้านจะส่งพัสดุให้รอบบ่ายสองของทุกวันค่ะ อ่าวันนี้ก็มีพระพี่รับชมกันหนึ่งชุดนะจ๊ะพี่จ๋าอ่าเรามาชมหมายเลขที่หนึ่งนะคะพี่หนึ่งเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดค่ะปู่ทวดปีสองพันห้าร้อยแปดค่ะพี่เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะพี่จ๋าเสมาปู่ทวดปีสองพันห้าร้อยแปดค่ะ ด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทิมนะคะพี่ขาอ่ะเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะคะพี่หน้าเก่าสวยแบบนี้เลยค่ะพี่เหรียญหลวงปู่ทวดหลังอาจารย์ทิมค่ะพี่แบ่งปันที่พี่ เอฟ ซี นะคะพี่จ๋าเก่าสวยหมายเลขที่หนึ่ง สามร้อยบาทค่ะสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่สองเป็นนางพญาค่ะพี่นางพญาเก่าสวยแบบนี้เลยค่ะอ่ะ นี่นะคะพี่พี่นางพญานะคะพี่จ๋าเนื้อหาเก่าๆค่ะ นางพญาหมายเลขที่สองนะคะพี่ขา สำหรับ อี พี แบ่งปันยามเย็นของเราค่ะพี่ห้าโมงเย็นเป็นต้นไปนะคะพี่ขาหนึ่งองค์สามร้อยบาทค่ะสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่จ๋านี่เป็นนางพญาหมายเลขที่สอง สามร้อยบาทค่ะหมายเลขที่สามนะคะพี่พี่สามเป็นเหรียญหลวงพ่อเอียค่ะพี่จ๋าพ่อเอียวัดบ้านด่านนะคะพี่นะ เหรียญสันติบาลนะคะพี่จ๋าด้านหลังเขียนว่าสันติบาลหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะคะพี่จ๋า เหรียญสันติบาลหลวงพ่อเอียค่ะพี่ นี่ค่ะเก่าสวยนะคะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทจ้ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะพี่หมายเลขที่สี่นะจ๊ะอ่านะจ๊ะพี่พี่สี่เป็นพระปิดตาหลวงปู่พระผงนะคะพี่จ๋าพระผงรูปเหมือนหลวงปู่ทิมค่ะพี่มาพร้อมการเลี่ยมเก่าๆด้านหลังฝังตะกรุดหนึ่งดอกมีชื่อแล้วก็มีอักขระลายยันหลวงปู่ทิมค่ะ พระผงรูปเหมือนหลวงปู่ทิมพร้อมเลี่ยมนะคะพี่จ๋าเป็นเลี่ยมเก่าๆไว้แบบนี้ค่ะอ่ะแบ่งปันนะคะพี่จ๋าแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี เลยค่ะพี่แบ่งปันอยู่ที่สามร้อยบาทค่ะหมายเลขที่ห้านะคะพี่พี่ห้าเป็นเหรียญหลวงพ่อวัดไร่ขิงปีสองสี่หกเจ็ดค่ะ เหรียญหลวงพ่อวัดไร่ขิงปีสองสี่หกเจ็ดนะคะพี่ นี่ค่ะ ด้านหลังนะคะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อวัดไร่ขิงด้านหลังมียันแล้วก็มีบอกพศสองสี่หกเจ็ดค่ะพี่เป็นเหรียญเก่าสภาพผ่านการใช้งานนะคะพี่จ๋าแบ่งปันพี่ เอฟ ซี อยู่ที่สามร้อยบาทค่ะอ่ะหมายเลขหกนะคะพี่จ๋าหกเป็นเหรียญพ่อท่านคล้ายหันข้างนะคะพี่นี่ค่ะเสมาพ่อท่านคล้ายนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญสภาพใช้ค่ะพี่เหรียญหันข้างพ่อท่านคล้ายนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญเสมาเก่าๆค่ะพี่แบ่งปันให้พี่ เอฟ ซี นะคะพี่ขาที่สามร้อยบาทนะพี่นะพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันนครศรีธรรมราชปีสองพันห้าร้อยค่ะแบ่งปันเลยค่ะพี่จ๋าที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะอ่ะหมายเลขที่เจ็ดค่ะพี่เจ็ดเป็นเหรียญหลวงปู่หมุนลงยาค่ะพี่จ๋าปู่หมุนลงยานะคะพี่จ๋าเป็นลงยาแดงน้ำเงินมีร่องรอยการตอกโค้ดค่ะพี่ตอกหมายเลขตอกโค้ดนะคะพี่จ๋า เหรียญหลวงปู่หมุนลงยาหนึ่งองค์สามร้อยบาทนะคะพี่นะสององค์ห้าร้อยบาทค่ะพี่พี่ๆที่ถูกใจสนใจนะคะพี่ขาโทรหรือทักไลน์กันเข้ามานะพี่นะอ่าอยากได้รูปถ่ายแจ้งมานะคะพี่จ๋า add ไลน์ไม่เป็นเดี๋ยวแม่บ้าน add ไปหาค่ะพี่โทรกันเข้ามาได้เลยจ้าอ่ะ หมายเลขที่เอ่อแปดค่ะพี่จ๋าแปดเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะพี่ นี่ค่ะด้านหลังเอ้ยไม่ใช่เหรียญพี่จ๋ากราบขอโทษขออภัยค่ะพี่ล็อกเก็ตนะจ๊ะพี่จ๋าล็อกเก็ตหลวงปู่ทิมนะคะพี่ขาปู่ทิมวัดระหารไร่เป็นล็อกเก็ตเก่าๆพร้อมเลี่ยมด้านหลังมีแผ่นจานค่ะอ่ะล็อกเก็ตหลวงปู่ทิมหลังแผ่นจานหมายเลขที่แปดนะคะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่ที่สามร้อยบาทค่ะอ่ะหมายเลขที่เก้านะคะพี่เป็นรูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อจงค่ะรูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อจงเนื้อตะกั่วนะคะพี่จ๋าเก่าๆเลยค่ะพี่อ่ะแบ่งปันให้พี่ เอฟ ซี นะคะพี่จ๋าหลวงพ่อจงกันภัยค่ะพี่แบ่งปันอยู่ที่สามร้อยบาทมาพร้อมเลี่ยมนะคะพี่ขาเอ่อมีเลี่ยมเรียบร้อยนะคะพี่พี่ๆรับไปพร้อมใช้ค่ะพี่อ่ะหลวงพ่อจงหมายเลขเก้านะคะพี่ขาหมายเลขที่สิบค่ะเป็นพระเนื้อดินพิมพ์หลวงพ่อปานนะคะพี่ขาเป็นพิมพ์โบราณค่ะพี่เนื้อดินหลวงพ่อปานพิมพ์โบราณสามร้อยบาทนะคะพี่จ๋ามีร่องรอยการอุดผงค่ะพี่ เก่าสวยแบบนี้เลยนะคะพี่ขาหลวงพ่อปานนะพี่พระเนื้อดินพิมพ์หลวงพ่อปานนะคะพี่จ๋านี่นะ เก่าสวยแบบนี้นะคะพี่อ่ะใต้ฐานมีร่องรอยการอุดผงเก่าๆค่ะพี่หมายเลขที่สิบเป็นเนื้อดินพิมพ์โบราณหลวงพ่อปานสามร้อยบาทค่ะ หมายเลขสิบเอ็ดค่ะพี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่นี่เลยค่ะสามร้อยบาทนะจ๊ะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ ถูกใจสนใจพี่ๆท่านใดสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะพี่ นี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ เก่าสวยค่ะพี่รูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะคะ แบ่งปันอยู่ที่สามร้อยบาท สององค์ห้าร้อยบาทเก่าๆเลยค่ะพี่ นี่นะคะอ่ะหมายเลขสิบสองค่ะ สิบสองเป็นพระเนื้อดินนะคะพี่จ๋าพระรอดเนื้อดินค่ะพี่ เป็นพระรอดเนื้อดินหมายเลขสิบสองค่ะ เก่าสวยนะคะพี่พระรอดเนื้อดินค่ะ นี่นะคะพี่จ๋าเป็นพระรอดเนื้อหาเก่าๆค่ะพี่ ถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามานะคะพี่ นี่นะคะ แบ่งปันเลยค่ะพี่ขาแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ที่สามร้อยบาทค่ะพี่สององค์ห้าร้อยบาทค่ะ หมายเลขสิบสามเป็นขุนแผนนะคะพี่ขุนแผนหน้าค่ายหลวงพ่อโหน่งค่ะ นี่นะคะพี่จ๋าเก่าสวยขุนแผนเนื้อดินค่ะพี่ขุนแผนหน้าค่ายหลวงพ่อโหน่งนะคะพี่นี่ค่ะด้านหลังมียันแบบนี้นะคะพี่จ๋าอ่ะเก่าสวยนะคะพี่ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะ หนึ่งองค์สององค์แม่บ้านส่งทุกรายการนะคะพี่อ่ะแบ่งปันอยู่สามร้อยบาทหมายเลขสิบสามค่ะสิบสี่เป็นพระปิดตาเนื้อตะกั่วนะคะพี่จ๋าปิดตาเนื้อตะกั่วค่ะพี่เก่าสวยแบบนี้ค่ะเป็นเนื้อตะกั่วเก่าๆนะคะพี่นะ นี่ค่ะมียันนะคะพี่ค่ะอักขระลายยันเต็มองค์แบบนี้เลยค่ะพี่อ่าเก่าสวยนะคะนี่เป็นพระปิดตาเนื้อตะกั่วค่ะแบ่งปันให้พี่ เอฟ ซี ที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทจ้าอ่ะหมายเลขที่สิบห้าค่ะพี่จ๋าเป็นพระชัยค่ะพระชัยหลวงพ่อสุดวัดหนองหวายนะคะพี่นี่ค่ะ พระชัยเนื้อทองผสมนะคะพี่เก่าๆเลยค่ะ นี่นะคะพี่จ๋าพระชัยเนื้อทองผสมสามร้อยบาทค่ะพี่หลวงพ่อสุดวัดหนองหวายด้านหลังมีลายยันแบบนี้เลยค่ะ พระชัยหลวงพ่อสุดวัดหนองหวายนะคะพี่ขาใต้ฐานมีช่อมีออกมานิดนึงนะพี่นะอ่ะเก่าสวยค่ะพี่แบ่งปันอยู่ที่สามร้อยบาทหมายเลขสิบห้าค่ะสิบหกเป็นปิดตาหลังตะแกงนะคะพี่จ๋าพระปิดตาหลังตะแกงค่ะพี่ อ่ะมาแบบนี้เลยนะคะพี่ขาเก่าสวยค่ะพระปิดตาหลังตะแกงแบ่งปันอยู่ที่สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าเก่าๆเป็นหลังตะแกงพิมพ์ห้าเหลี่ยมค่ะ เก่าสวยนะคะถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะพี่หนึ่งองค์สององค์แม่บ้านส่งให้ทุกรายการนะคะหมายเลขสิบเจ็ดเป็นปิดตาพุงป่องนะคะพี่พี่พระปิดตาพุงป่องค่ะ เนื้อหาประมาณนี้นะคะพี่จ๋าแบ่งปันค่ะพี่แบ่งปันอยู่ที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่นะอ่ะเก่าสวยค่ะพี่อ่ะถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาค่ะนี่เป็นพระปิดตาพุงป่องนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่สิบเจ็ดค่ะสามร้อยบาทค่ะพี่อ่ะเก่าสวยนะคะพี่จ๋าสิบแปดเป็นสมเด็จค่ะพี่จ๋าสมเด็จอระหังนะคะพี่นี่ค่ะแตกลายงาเก่าๆนะคะพี่จ๋าสมเด็จอระหังมีร่องรอยการแตกลายงาเก่าๆค่ะนี่นะคะเก่าสวยค่ะพี่สมเด็จอระหังแบ่งปันนะพี่นะหมายเลขสิบแปดแบ่งปันอยู่สามร้อยบาทค่ะสิบเก้าเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะค่ะพี่เหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่จ๋าเก่าๆนะคะพี่ด้านหลังนี่ค่ะเป็นเหรียญปีสองพันห้าร้อยสิบแปดนะคะเหรียญหลวงปู่โต๊ะปีหนึ่งแปดค่ะเก่าสวยนะคะพี่ปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลีค่ะแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ที่สามร้อยบาทนะคะหมายเลขที่ยี่สิบค่ะเป็นพระปิดตาค่ะพี่จ๋าปิดตาหลวงปู่โต๊ะค่ะเก่าสวยนะคะพี่มีตะกรุดหนึ่งดอกค่ะข้างหลังเป็นยันดวงแบบนี้ค่ะพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่มีตะกรุดหนึ่งดอกค่ะแบ่งปันอยู่ที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะหมายเลขยี่สิบเอ็ดนะคะยี่สิบเอ็ดเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะค่ะพี่จ๋ามีการตอกโค้ดนะคะพี่เหรียญหลวงปู่โต๊ะค่ะเก่าสวยนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะรุ่นสร้างโรงเรียนนะคะพี่นี่ค่ะด้านหลังค่ะหลวงปู่โต๊ะรุ่นสร้างโรงเรียนแบ่งปันอยู่สามร้อยบาทค่ะพี่เก่าสวยนะคะถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะพี่หนึ่งองค์สององค์ส่งทุกรายการนะคะอ่ะหมายเลขที่เอ่อยี่สิบสองค่ะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อโตนะคะพี่ค่ะวัดวิหารทองค่ะพี่เหรียญหล่อหลวงพ่อโตค่ะพี่เป็นเหรียญหล่อเนื้อทองผสมนะคะพี่จ๋าเก่าๆนะคะหลวงพ่อโตวัดวิหารทองค่ะแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะคะพี่นี่ค่ะหลวงพ่อโตวัดวิหารทองสามร้อยบาทค่ะอ่ะหมายเลขที่ยี่สิบสามนะคะพี่ยี่สิบสามเป็นเหรียญหลวงพ่อสงฆ์ค่ะเหรียญหลวงพ่อสงฆ์นะคะพี่ค่ะวัดเจ้าฟ้าศาลาลอยปีสองพันห้าร้อยยี่สิบค่ะ เก่าสวยแบบนี้เลยค่ะพี่จ๋าเป็นเหรียญหลวงพ่อสงฆ์นะคะพี่วัดเจ้าฟ้าศาลาลอยปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ค่ะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะคะพี่จ๋าที่สามร้อยบาทค่ะเก่าสวยแบบนี้สามร้อยบาทถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาค่ะพี่ขาสามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะอ่ะหมายเลขที่ยี่สิบสี่ค่ะพี่เหรียญหลวงพ่อกลั่นนะคะพี่จ๋า เสมาหลวงพ่อกลั่นสองสี่หกเก้า สามร้อยบาทค่ะ เก่าสวยนะคะพี่เหรียญเสมาหลวงพ่อกลั่นค่ะ แบ่งปันอยู่ที่สามร้อยบาทค่ะพี่จ๋าถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาจ้า อ่ะยี่สิบห้านะคะพี่ยี่สิบห้าเป็นพระผงสุพรรณค่ะ ผงสุพรรณนะคะพี่จ๋าเก่าๆเลยพี่เป็นเนื้อออกสีดำๆนะคะพี่นะ อ่านี่เลยค่ะเนื้อหาประมาณนี้นะคะ ด้านหลังนะคะพี่นี่ค่ะเหมือนมียันอยู่ข้างหลังค่ะพี่นี่นะพี่นะมาแบบนี้รูปเอ่อตามภาพเลยนะคะพี่นะ พระผงสุพรรณนะคะพี่จ๋าหมายเลขยี่สิบห้าแบ่งปันอยู่ที่ สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะยี่สิบหกเป็นปิดตาเนื้อผงนะคะพี่จ๋าปิดตาเนื้อผงเก่าๆค่ะพี่ด้านหลังมีอักขระลายยันนะคะพี่พระปิดตาเนื้อผงหลังยันแบบนี้ค่ะเก่าเบาสวยนะคะพี่นะราคาก็สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าสององค์ห้าร้อยบาทค่ะนี่นะคะถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาจ้าอ่ะยี่สิบเจ็ดเป็นเหรียญครูบาศรีวิชัยค่ะพี่สองสี่แปดสองห่วงเชื่อมนะคะ เหรียญครูบาศรีวิชัยสองสี่แปดสองค่ะพี่เป็นเหรียญห่วงเชื่อมเนื้อหาเก่าสวยประมาณนี้นะคะพี่จ๋าครูบาศรีวิชัยค่ะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะคะพี่จ๋าสองสี่แปดสองนะคะพี่หมายเลขยี่สิบเจ็ดแบ่งปันอยู่ที่สามร้อยบาทค่ะยี่สิบแปดเป็นพระเนื้อดินพิมพ์หลวงพ่อปานนะคะพี่จ๋าอ่ะมาพร้อมการเลี่ยมขอบค่ะพี่แบ่งปันไปเลยจ้ะพี่จ๋าที่สามร้อยบาทค่ะพระเนื้อดินพิมพ์หลวงพ่อปานสามร้อยบาทค่ะ สององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่จ๋าเลือกกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่จับคู่กันเข้ามาติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะนี่นะคะอ่ะนี่เป็นพระเนื้อดินพิมพ์หลวงพ่อปานนะคะพี่จ๋าสามร้อยบาทค่ะยี่สิบเก้าค่ะพี่เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ เหรียญหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่จ๋า เป็นเนื้อทองผสมเก่าๆแบบนี้ค่ะพี่ ข้างหลังมียันนะคะพี่จ๋า อ่ะนี่เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเงินหลังยันแบบนี้เลยค่ะพี่เก่าสวยนะคะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทจ้านี่นะคะอ่ะหมายเลขสามสิบค่ะ สามสิบเป็นเอ่อ พระปิดตาสายวัดสะพานสูงค่ะพี่ เก่าๆแบบนี้เลยค่ะพระปิดตาสายวัดสะพานสูงนะคะ นี่นะคะพี่อ่ะแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะคะพี่จ๋าแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี เลยค่ะแบ่งปันอยู่ที่เอ่อสามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่นะอ่ะหมายเลขที่สามสิบเอ็ดค่ะเป็นตะกรุดนะคะพี่จ๋าตะกรุดหนังเสือเก่าสวยค่ะพี่ นี่นะคะพี่เป็นตะกรุดหนังเสือนะคะพี่จ๋าเก่าๆเลยค่ะ มีการมัดเชือกลงรักปิดทองค่ะพี่ นี่นะคะ อ่ะแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี เลยค่ะพี่ตะกรุดนะคะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่ที่สามร้อยบาทค่ะหมายเลขที่สามสิบสองค่ะพี่จ๋าเป็นพระกุนะคะพี่ขาวัดเงินคลองเตยพิมพ์ยืนนะคะพี่ พระกุวัดเงินคลองเตยนะคะพี่จ๋าเป็นพระกุพิมพ์ยืนค่ะพี่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยแบบนี้ค่ะ พระกุวัดเงินคลองเตยค่ะพี่สามร้อยบาทเก่าสวยจ้า อ่ะหมายเลขที่สามสิบสามค่ะพี่ สามสิบสามเป็นสมเด็จเก่านะคะพี่จ๋าพี่ชมเนื้อความเก่ามาแบบนี้นะคะพี่นะ อ่า นี่เลยค่ะพี่สมเด็จเก่าหมายเลขสามสิบสองค่ะ นี่นะคะด้านหลังมีการปั๊มตายางค่ะพี่ แบ่งปันนะคะพี่จ๋าแบ่งปันไปพี่ เอฟ ซี อยู่ที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทจ้าอ่ะหมายเลขที่สามสิบสี่นะคะพี่นี่ค่ะ สามสิบสี่เป็นสมเด็จเก่าเช่นกันนะคะพี่นี่นะคะแบ่งปันเลยจ้ะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่ที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่หน้าเก่าสวยแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะแบ่งปันเลยจ้ะพี่จ๋า ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามานะคะพี่นะตามภาพเลยนะคะพี่นะแบ่งปันเลยค่ะอ่ะหมายเลขที่สามสิบห้าค่ะพี่เป็นสมเด็จเก่าเช่นกันค่ะพี่แตกลายงาเก่าๆรอบองค์แบบนี้เลยนะคะพี่ขานี่เป็นหมายเลขสามสิบห้าค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าสำหรับ อี พี แบ่งปันยามเย็นของเรานะคะพี่พี่สององค์หนึ่งองค์สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทจ้ะถูกใจสนใจพี่ๆท่านใดต่อสายทักไลน์กันเข้ามานะคะพี่อ่ะนี่เป็นสมเด็จหมายเลขสามสิบห้า สามร้อยบาทค่ะสามสิบหกค่ะพี่ เป็นสมเด็จเก่านะคะพี่ขามีการลงรักปิดทองแบบนี้นะพี่นะตามภาพนะคะพี่ขาตามภาพเลยค่ะพี่อ่ะสมเด็จเก่านะคะพี่จ๋าแบ่งปันพี่ เอฟ ซี นะคะพี่ นี่เลยค่ะสมเด็จเก่าแบ่งปันอยู่ที่ เอ่อสามร้อยบาทนะคะพี่ขาอ่ะฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะแม่บ้านนะคะพี่ขาขอกราบขอบพระคุณทุกสายเรียกเข้าทุกรายการตอบรับนะคะพี่ๆทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้แม่บ้านค่ะกราบขอบพระคุณพี่ๆ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะอ่ะสำหรับช่องทางในการติดต่อนะคะพี่ๆศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้าค่ะมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะคะสนใจนะคะพี่ๆสามารถโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาที่เบอร์นี้ได้เลยค่ะอ่ะสะดวกเป็นปลายทางโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้ได้เลยจ้ะเดี๋ยวแม่บ้านจะส่งพัสดุให้รอบบ่ายสองของทุกวันค่ะอ่ะวันนี้ก็รบกวนพี่ๆนะคะดูให้ใช่ดูให้ชอบคิดให้ดีตัดสินใจให้ดีก่อนปิดจ้ะวันนี้วันนี้ถ้าแม่บ้านพูดผิดทำอะไรไม่ถูกต้องหรือรูปภาพไม่ชัดเจนนะคะพี่ขากราบขอโทษขออภัยค่ะขอจบคลิป อี พี แบ่งปันยามเย็นไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า